สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องการหามุมของเวกเตอร์นะคะ ถ้าเรามีเวกเตอร์เวกเตอร์หนึ่งแล้วเราจะหามุมเซตาที่มันทำกับแกน x แกน y ได้ยังไง จากอันนี้เป็นตัวอย่างของบทที่แล้วเนอะใน quiz 2.1 มีเพื่อนๆขอให้อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วมันทำยังไง อาจารย์อธิบาย ฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เข้าใจ สมมติอันนี้กำหนดให้ a เท่ากับ 3j 3i ลบ 4j กับเวกเตอร์ b เท่ากับ 3i บวก 4j เขาให้หาขนาดและทิศทางเมื่อเทียบกับแกน x ของเวกเตอร์ c เท่ากับ b ลบ 2a อันนี้เรามีเวกเตอร์ a ใช่ไหมมีเวกเตอร์ b อันนี้เราก็หาเวกเตอร์ c ได้จากการบวกลบธรรมดา ก็เอา i มาบวกกับ i แล้วก็เอา j มาบวกกับ j เนาะ อันนี้คิดว่าพวกเราคงไม่มีปัญหากันตรงนี้ว่าเราสามารถทำ b ลบ 2a ให้เท่ากับเวกเตอร์นี้ได้ เวกเตอร์ c คิดว่าขั้นตอนนี้พวกเราน่าจะทำกันได้ทุกคนแบบไม่งงใช่ไหม ก็คือนะเอา i กับ i ก็เป็น 3 เอา 2 คูณเวกเตอร์ a ก่อนใช่เป็น 6a กับลบ 2c 8ลบ 8j ก็ได้เป็นเวกเตอร์ 2a ก็เป็นลบ 6i บวก 8j แล้วก็เอาไปรวมกับเวกเตอร์ b ข้างหน้า โดยมีเครื่องหมายติดลบด้วย ใช่ปะ3ลบ 6i ก็เป็นลบ 3i กับ 12j คราวนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้คิดว่าพวกเราคิดได้ ปัญหาคือเขาถามว่าให้หาทิศทางด้วย ให้หาทิศทางเมื่อเทียบกับแกน x ของเวกเตอร์ c ดังนั้นอาจารย์ก็มาวาดภาพอันนี้นะคะเทียบภาพนี้ ดูก่อน ดูทิศก่อน เวกเตอร์ c ไปทางไหน ลบ 3 อาจารย์ตั้งแกน x y นะ ก็เป็นแกนสีเขียว เป็นแกน x ใช่แกนนี้ เป็นแกน y จากนั้นก็วาดเวกเตอร์ c ลงไปบนแกน x y กับเวกเตอร์ c เวกเตอร์ c ไปทางไหน ลบ 3i ก็แปลว่าไปทางลบ 3 ทางแกน x เนี่ย ก็คือ x ติดลบ มันก็ไปทางซ้ายใช่ป่ะลบ 3 แล้วก็ j 12 บวกขึ้นไป 12 อาจารย์ก็เอาลบ 3i บวก 12j แบบ แบบสี่เหลี่ยมด้านขนานเอามาบวกกันรวมให้เป็นเวกเตอร์ c คราวนี้เขาถามว่า มุมของเวกเตอร์ c เนี่ยทำกับแกน x เท่าไหร่ อาจารย์ก็วาดมุมเห็นปะเป็นมุมเซตา แล้วอาจารย์พูดเร็วๆว่าไอ้มุมเซตาอันเนี้ย มันสามารถหาได้ จาก เอางี้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่า นักเรียนเด็กๆมีเวกเตอร์อันนี้ใช่ป่ะแล้วรู้ด้านสมมุติมีเวกเตอร์ v เด็กๆรู้เวกเตอร์ vx เด็กๆรู้เวกเตอร์ vy มุมที่มันทำกันน่ะ มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างลองดูสิ อันเนี้ยมันก็คือ โคไซน์ของซีตาใช่ป่ะ อันนี้มันก็จะเท่ากับ ทางด้าน vx อะโคไซน์ด้านนี้ vx หารด้วยด้านนี้ v เขียนเป็นขนาดก็ได้ แล้ว ไซน์ล่ะ ไซน์เซตาก็ เป็นด้านนี้ใช่ป่ะ ด้านตรงข้าม ก็เป็นด้าน vy หารด้วยขนาดของมัน v ใช่ป่ะ แล้วเรายังรู้อะไรอีก เรายังรู้ว่าจากภาพนี้นะ ภาพเล็กๆนี้นะ tan เซตาก็คืออะไร คือด้าน vy ส่วน vx ใช่ไหม แล้วเรามาดูนะ ด้าน vx คืออะไร ด้าน vx ก็คือ องค์ประกอบของเวกเตอร์ v ทางแกน x ถูกไหม แล้วก็ด้าน vy ก็คือองค์ประกอบของเวกเตอร์ v ทางแกน y อันนี้ก็แปลว่าอย่างอันเนี้ย สมมุติว่าอาจารย์มีเวกเตอร์ c ตามตัวอย่างนี้แหละ 3i ลบ 3i บวก 12j ใช่ไหม ก็แปลว่าองค์ประกอบทางด้าน x มันคือลบ3องค์ประกอบทางด้าน y มันคือ 12 คราวนี้เวลาอาจารย์ตั้งแกน x มันก็ไปทางนี้ คราวนี้มันอาจจะมึนๆเล็กน้อยเพราะว่า เราคุ้นเคยกับสามเหลี่ยมแบบนี้ ที่เซตามันอยู่ข้างในใช่ปะ แต่ว่าคราวนี้ดูในรูปเซตามันไม่ได้มาอยู่ข้างใน สามเหลี่ยมแบบที่เราคุ้นเคยแบบสามเหลี่ยมเซตาอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็เซตาอยู่ตรงนี้แต่คราวนี้เซตามันอยู่ตรงนี้ อาจารย์ถ้าเรามองแยกๆอะเราแบ่งเป็นสองส่วนก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบเอาแบบง่ายๆคิดได้หลายวิธีมองฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ฝั่งนี้คืออะไรฝั่งนี้คือมุมฉาก ใช่ปะมุมฉากแกน y ทำกับแกน x มุมฉากคืออะไร90องศาหรือพายส่วน4เรเดียสใช่ปะ ที่เราต้องหามาเติมก็คือ เราต้องหามาเติมก็คือ เราต้องหามุมนี้มาเติม เห็นปะมุมจากแกน y เนี่ย มุมจากแกน y ถึงเวกเตอร์ c หามาเติม คราวนี้เราได้สามเหลี่ยมแบบที่เราคุ้นเคยละ ถ้าเกิดว่าเรามองเวกเตอร์ c เห็นปะ มองด้านนี้นะ มองด้านนี้ มองด้านนี้แบบด้านนี้ ด้านนี้ 12j คือส่วนประกอบของ c ในแกน y ด้านนี้ 3i คือส่วนประกอบของ c ในแกน x ถ้าอาจารย์ให้มุมอะไรเอ่ยที่ไม่รู้อะเป็นอัลฟา เรียกแค่ชื่อมันเฉยๆอะ อย่างเงี้ยอัลฟาอาจารย์ก็ได้มาละ โคไซน์อัลฟาคืออะไร คือ 12 ส่วน 4 ใช่ปะ อาจารย์ก็อาจจะเขียน อ๋อ สีนี้ไม่ค่อยดี นี่ก็ได้ ถ้าเป็นโคไซน์เซตาก็เท่ากับ 12 ส่วนขนาดของเวกเตอร์ c หรือว่าไซน์ซีตา ไม่ใช่เซตา ไซน์อัลฟา อาจจะเรียกมันว่าอัลฟา อันนี้ก็เป็น 3 ใช่ป่ะ 3 ส่วนขนาดของ c เพราะฉะนั้นถามว่ามุมอัลฟาอันนี้เท่าไหร่ อัลฟาก็คือ อาร์คไซน์ของ 12 ส่วนขนาดของ c หรืออัลฟาเท่ากับ อาร์คไซน์ของ 3 ส่วนขนาดของ c หรือว่าจากมุมอัลฟาเราก็มีคุณสมบัติอีก เราก็รู้ tan อัลฟา tan ก็คือนี่ไงด้านตั้งฉากอันนี้ก็เป็น 3 ส่วนด้านนี้ 12 หรือว่าเราอาจจะตอบว่าอัลฟาเท่ากับ arc tan 3 ส่วน 12 ตอบได้ทั้ง 3 แบบเลย คือตอบแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบจริงๆไม่ใช่ตอบได้ซ้ำได้ทั้ง 3 แบบคือเรื่องของเรื่องคือทั้ง 3 แบบค่ามันเท่ากัน ไปกดเครื่องคิดเลขมุมอัลฟาที่ได้มันจะเท่ากัน พอเราได้อัลฟามาเราก็ไปบวกกับอีกพายส่วน 4 อันเนี้ยเป็น หรือว่า 90 องศา ถ้าเกิดใช้องศา อันนี้เราก็จะได้มุมเซตาออกมา อย่างที่อาจารย์ตอบมาว่าเซตาเท่ากับ 104 องศา อันนี้คือวิธีการทำโดยแบ่งเป็น2ส่วน แบ่งส่วนนี้กับส่วนนี้ ให้เราคุ้นเคยกับสามเหลี่ยมที่เราเคยทำมา แต่ว่า เราไม่ชอบแบบนี้ก็ได้ สมมติว่าเราไม่สนใจกับไอ้ของเนี่ย เพราะว่าเราสามารถมองมันเป็นอันเดียวทีเดียวได้เลย ไม่จำเป็น ต้องแบ่งมัน เราก็มองมันเป็น เซตาได้เลย อ่ะคราวนี้มุมเซตามุมเนี้ยนะ กับเวกเตอร์อันเนี้ย เราก็จะได้ว่า cos ของมุมเซตาอันเนี้ยมันจะเท่ากับลบ3เห็นป่ะด้านเนี้ย เพราะว่าเซตามันคือ ไซน์ cos มัน cos ของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเวกเตอร์ในทรงกลมจะเป็นลบ3ส่วนด้วยขนาดของมัน อันนี้เป็นขนาดของ c เพราะฉะนั้นเซตาก็หาได้จาก arc cos ลบ3ส่วน c แล้วก็ใครจะทำเป็น tan ใครจะทำเป็น sin ก็เหมือนกัน sin ก็คือด้านนี้เป็น 12 ส่วนขนาดของ c อยากหาเซตาก็เป็น arc sin เปิดตารางออกมา มันก็จะได้มุมเท่ากัน คืออันนี้ทำได้ยังไงก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอาจจะดูงงๆ หรือว่าทำแอบบวกกันก็ได้ แต่ว่าเด็กๆจะไม่งงเลย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าจริงๆ ไอ้ตรีโกณกับสามมิติกับวงกลมหนึ่งหน่วยอ่ะมันคืออะไร คราวนี้ลองทำหูโตๆนะคะ แล้วฟังอาจารย์นิดนึงอ่ะอันนี้อาจารย์จะเล่าให้ฟัง ก็คือว่าไอ้สามเหลี่ยมพีทาโกรัสเชียมันเขียนไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ใน Notability อันนี้มันเป็นในเว็บ เอ๋อาจารย์ทำยังไงดีวะถึงจะชี้ได้เนี่ย อาจารย์ถ่ายรูปมันทำยังไงดี ทำยังไงดี เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะอาจารย์ถ่ายรูปมันแล้วก็เก็บไว้ก็ได้ปุ๊บ done save to photo อ่ะอันนี้กลับไปที่ Notability ของข้าพเจ้า แล้วก็ import photo library photo มาไหน oops อยู่ไหนละลูก photo library จึ๊บจึ๊บอ่ะ มาละ เอาไว้ไหน เอาไว้ไหน เอาไว้ไหนดีเฮ้ยชีวิต ไกลเหลือเกิน โอเค ดูอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ดูนะ เห็นไหม อันเนี้ยคราวนี้เขียนได้ละ ที่เรารู้เรื่องสามเหลี่ยมใช่ป่ะ ที่เราสมมติว่า โอ้ย อยู่เฉยๆอย่าขยับ แน่ใจไม่ขยับแล้วนะ เออ แหละ อย่านะ อย่านะ ที่เรารู้เรื่องสามเหลี่ยมใช่สมมติเรามีด้าน A ด้าน B ด้าน C เราก็รู้จากพีทาโกรัสว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง อาจารย์พูดอะไรเนี่ย เรื่องนี้รู้กันอยู่แล้ว รู้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรามีมุมเซตาใช่ป่ะ เราก็หา cos เซตาได้ cos ก็ a ส่วน c ใช่ป่ะ sin ก็ b ส่วน c tan ก็ b ส่วน a ใช่ป่ะ tan ก็ b ส่วน a tan ซีตา คราวนี้ถ้าเราอยากจะหามุมซีตาของความสัมพันธ์ สมมติอาจารย์มีความสัมพันธ์ tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a ใช่ป่ะ เซตาเฉยๆ อยากหาเซตาเท่าไหร่ก็อาจแทนเป็น inverse function ของ b ส่วน a ก็ไปเปิดตารางเอาแล้วหรือไม่ก็กดเครื่องคิดเลข อันนี้ไม่มึน แต่ว่าที่อยากจะให้ดู ก็คือ ตรีโกณเนี่ย นอกจากมันสัมพันธ์กับสามเหลี่ยมแล้ว มันยังสัมพันธ์กับวงกลมหนึ่งหน่วยด้วย คือถ้าเรามีวงกลม สองมิติที่มีรัศมีหนึ่งหน่วยนะ ถ้าเราแตกแกน หนึ่งหน่วยไปทางแกน x ทั้งด้านที่เงาที่มันแตกในทางแกน x อะ เอ้ย อาจารย์ไม่ง้อไม่ง้อ เบื่อ เราเริ่มของเราใหม่ก็ได้ ช่างมัน นี่ เอาใหม่ paper เชอะเราไม่สนแล้ว พูดถึงเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่า เรา มีวงกลม ตั้งแกน x ตั้งแกน y เรามีวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย เอ๊ะกลม กลมไม่กลมเลย คือเอาใหม่ขอกลมๆ เดี๋ยว เรา เอาใหม่กลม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  จงกลม กลมและสมมุติ <laughs> โอเค สมมุติว่าเรามีวงกลมหนึ่งหน่วย ก็แปลว่ารัศมีอาจารย์ลากเส้นจากจุดศูนย์ศูนย์ไปจนถึงตรงขอบ แล้วไม่ว่าเส้นนี้อาจารย์จะจับมันหมุนไปทางไหน ใช่ไหม อาจารย์จะเส้นนี้ อุ๊ย วาดรูปไม่ได้เรื่อง หรือว่าเส้นนี้ใช่ไหม หรือว่าเส้นนี้ ยังไงยังไง มันก็หนึ่งหน่วย เพราะเราเรียกมันว่า วงกลม 1 หน่วย แปลว่าความยาวอันเนี้ยเป็น unit vector ความยาว รัศมีของวงกลมอันเนี้ยมันเท่ากับ1อ่ะ เพื่อให้ไม่งงอาจารย์จะลบอันนี้ออกก่อน อ่าฮะ คุณสมบัติของวงกลม 1 หน่วยอ่ะ มันคืออะไร มันคือถ้าเกิดว่าเราแตกแกน x มา ทางด้านเนี้ย ทางด้านเงาของรัศมีในแนวแกน x อันเนี้ย มันจะเป็น cos เซตาเป๊ะๆเลยอ่ะแล้วถ้าเราแตกเงาของมันไปทางแกน y อันเนี้ย มันจะเป็นไซน์ ซีตาเป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นเขา ก็เลยใช้ วงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยอธิบาย สามเหลี่ยมกับมุมได้ ก็แปลว่าในหนึ่งหน่วยถ้าอาจารย์กวาดมุม ตั้งแต่ วาดใหม่เราจะได้กวาดได้สนุกสนาน เรากวาดมุมตั้งแต่ เอ้ย อาจารย์กวาดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็กวาดไปเรื่อยๆเซตาดูๆๆเปลี่ยนไป กวาดไปจนจบอย่างเงี้ยเขาให้เริ่มที่มุมเท่ากับ0ใช่ป่ะ แล้วพออันเนี้ย90 องศา หรือว่า พายส่วน4เรเดียน อันนี้มันเป็นอีกหน่วยหนึ่งอะ ส่วนตรงนี้ก็180 องศา หรือว่าพาย เรเดียสแล้วก็ตรงนี้เป็น300เฮ้ย818เดี๋ยวนะหมื่น80กับ90อันนี้เป็น270 องศา หรือว่า3พายส่วน4อันนี้ก็เป็นมุมที่0หรือว่า360 องศา หรือว่า2พาย อันนี้ถามว่าอาจารย์ทำไมพูดถึงอันนี้ ที่อาจารย์พูดถึงอันนี้เพราะว่า เวลา เรามีเวกเตอร์ใดๆอะ สมมติเวกเตอร์ใดๆใดๆอะไรก็ไม่รู้เวกเตอร์อันหนึ่ง เช่นเวกเตอร์ c เท่ากับ อะไรเอ่ย i บวกกับอะไรเอ่ย j ใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเราวาด แกน x กับแกน y ให้มัน เป็น x y ใช่ป่ะ แตก i อันเนี้ยสมมุติให้ชื่อเวกเตอร์ c อันนี้ก็เป็น cx ทางด้าน i อันนี้แตกไปเป็น cy ทางด้าน j เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น c เท่ากับ cx i บวก cy j แต่ว่านี่เรามาดูวงกลมหนึ่งหน่วยกัน วงกลมหนึ่งหน่วยที่อาจารย์บอกว่าถ้าอยู่ที่ใดๆแกหนึ่งหน่วยนะ แล้วถ้าเรามองเงาของมันทางด้าน x จะเป็น cos theta เสมอ เป็นจริงตลอดกาล อันนี้ไม่มั่ว แล้วก็มองทางเงาทางแกน y จะเป็น sin theta เสมอ ลองมาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ซิเห็นอะไรไหม อ่ะ ถ้าอาจารย์เอาขนาดของ c ไปหารทั้งสมการเลยนะ เอาขนาดของ c ไปหารทั้งสมการ อันนี้มันก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยพอดีที่มีทางทิศไปทาง c ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า ด้าน x ส่วนขนาดของ c คืออะไร อันนี้แหละคือ cos theta ถูกปะ ด้าน cy หารขนาดของ c คืออะไร อันนี้แหละคือ sin theta ดังนั้นเวลาอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ เวลาเจอโจทย์เวกเตอร์ใดๆ ถ้าเกิดว่าเขาให้หามุม แล้วเรารู้องค์ประกอบทางแกน x กับองค์ประกอบทางแกน y เราหามุมได้เสมอ โดยที่ให้เป็นเวกเตอร์ใดๆ ใช่ป่ะ ถ้าเราแตกเป็น vx i ได้ บวก vy j ได้ เราก็จะได้ว่า cos theta theta คือมุมที่มันทำกับแกน x นะ นิยาม คือต้องแกน x นะ มันจะเท่ากับ vx ส่วนขนาดของ v แล้ว sin theta มันก็จะเท่ากับ vy หารขนาดของ v จากสามเหลี่ยม tan theta ก็ได้ไม่ผิดอะไรก็ได้ tan theta มันก็จะเป็น vy ส่วน vx เห็นไหมพอเรามี ไอ้สามตัวเนี้ยแล้ว การจะหาเซตาก็แค่ inverse function มันก็เซตาเท่ากับ arc sin ใช่ป่ะ อันนี้ก็กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ ยัดมันลงไปจบตอบเซตาได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งลองดูนะ สมการที่เรารู้สมการของตรีโกณใช่ป่ะตรีโกณฟังก์ชัน มันมี identity อยู่ คือ cos เซตาบวก sin กำลังสองเซตาเท่ากับ 1 เสมอ ใครจำไม่ได้ลองไปดูนะ อันนี้เป็น identity ของตรีโกณ ส่วนกราฟ x y ใช่ป่ะ ถ้ากราฟ x y 1หน่วยเราจำได้ไหม มันมีสมการวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองต้องเท่ากับรัศมีกำลังสอง แล้วถ้ารัศมีมันคือ 1 หน่วย มันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 กำลังสองอ่ะ ลองเปรียบเทียบ เห็นไหม ลองเปรียบเทียบด้าน x กับด้าน y ก็คือลองเปรียบเทียบ อันนี้คือสมการของวงกลม อันนี้สมการของวงกลม แต่อันนี้คือสมการของตรีโกณอ่าฮะเพราะฉะนั้น นี่แหละ กลับมาเรื่องเดิม เอาเป็นว่าถ้านิสิตเจอเวกเตอร์ใด ๆ แล้วเขาให้หามุมที่ทำจากแกน x นะ ก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์มันพลิกแพลงขึ้นมา แบบว่าไม่เอาอะเราถ้าโจทย์เขาวาดรูปอย่างนี้ให้แทนทำไงดี อย่าเพิ่งเอ๋อนะ ช่างหัวมันเด็ก ถ้าเกิดเขาให้วาดรูปอย่างนี้ไม่สนใจ เราก็สนใจไอ้มุมเดิมนี่แหละที่ทำกับแกน x แล้วก็หามุมอัลฟาออกมา เท่ากับอาร์คไซน์เท่าไหร่ เขาอยากรู้มุมนี้ก็เอาไปลบกับ 90 เพราะเรารู้ว่ามันตั้งฉาก เอาเป็นว่าไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดว่าเราเจอโจทย์ที่มันแบบอาจารย์ครับ อาจารย์สอนผมทาง เอ้ยอาจารย์สอนผมว่าเซตาต้องอยู่ตรงนี้ พอเซตาเปลี่ยนที่ <laughs> อยากจะร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ ถ้าเซตาเปลี่ยนที่ ก็ช่างหัวมันก็หามุมนี้ออกมา ให้มันชื่ออะไรนี่ให้มันชื่ออะไร ให้มันชื่อมุมนี้ก็ได้อะใช่ไหมหามุมนี้ออกมา ถ้าเขาอยากให้หามุมตรงนี้อ่ะเป็นอัลฟาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออัลฟาเท่าไหร่อัลฟาก็คือ 90 องศาลบไอ้มุมนี้ของเราถูกไหม ถ้าเขาอยากหามุมนี้ เราก็หาได้ใช่ปะเพราะเรารู้มุมนี้ จากถึงมุมนี้เราก็จะเป็น 270 ลบมุมนี้เราก็จะได้ หรือว่าถ้าเขาอยากหา เขาอยากหามุมนี้ คือเขาจะหาอะไรก็ช่างหัวมันช่างโจทย์เขา เอาเป็นว่าถ้าเรารู้มุมนี้ มุมที่เหลือที่เขาถามเราก็ตอบได้อย่างตอบได้อยู่แล้ว คราวนี้ นี่แหละ อาจารย์แค่จะกลับมาที่ solution อันนี้อ่ะไปไหนก็ไม่รู้กลับมา กลับมากลับมาอ่ะพออาจารย์อธิบายเรื่องวงโอ้ยเละ <laughs> โอ้ย พออาจารย์อธิบายเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วย แล้วเรากลับมาดูข้อนี้อีกที อาจารย์คิดว่าพวกเราน่าจะเข้าใจแล้วนะคะว่าตอนที่อาจารย์หาเซตามา อาจารย์เขียนว่า cos เซตาใช่ป่ะลบ3ส่วนขนาดของ c 3 square root 17เซตาก็คือ arc sin ของก้อนนี้ทั้งก้อนได้104แล้ว tan เซตาได้เท่านี้เซตาคือ arc tan ของก้อนนี้เท่านี้มันต้องเท่ากันอะไม่ว่าจะใช้ sin cos tan ก็คืออันเนี้ยเป็นนะจบละจบอธิบายคำตอบข้อนี้แล้วถ้าใครอยากเล่นไปดูต่ออีกนิดหน่อยเกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วย อันนี้เว็บไซต์นี้ก็เข้าใจง่ายดีมีอะไรให้เล่น ลองเข้าไปดูมันชื่อ Math is fun Math เติม s แล้วก็ is fun ที่แปลว่าคณิตศาสตร์สนุก แล้วก็ search unit circle มาเขาก็จะอธิบายมีรูปให้เราดูดีกว่าของอาจารย์อีกสวยงามเห็นไหม มีรูป oops มีรูปนี้เอามาใหญ่ๆรูปนี้รูปนี้รูปนี้ช่างมันไม่ต้อง open เอาให้ไปดูละกันว่ารูปนี้ขยายใหญ่ให้ดูเห็นปะก็ถ้ามีวงกลมหนึ่งหน่วย แตกมาทางแกน x จะเป็น cos แตกไปทางแกน y จะเป็น sin ทำให้เราหามุมเซตาได้ แล้วเขาก็อธิบายเป็น tan ก็ได้เป็น sin ก็ได้ แล้วก็มี interactive ปุ่มให้กดเล่นที่เนี่ย interactive ก็คือ อาจารย์เอานิ้วแตะไปแล้วก็หมุนเล่นได้ ดูมุมมันได้ ก็คืออาจารย์เอานิ้วแปะไปตรงนี้ก็เห็น cos เห็น cos เซตาเห็น sin เซตาเขาก็จะบอกข้างบนเห็นมาอันนี้ 57 องศา cos 57 เท่าไหร่ sin 57 อันนี้เห็นกันจะจะเห็นกันชัดๆ ใช่ไหมอ่ะ ไปลองเล่นกันดูก็หมุนไปสวยดีสวยงาม อ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ